ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับพี่น้องเด้อ มื้อใดก็ค่ำครับ 6 โมงครับ ได้งัวท้องมาครับพี่น้องเด้อ ท้อง 6 เดือนเด้อครับ รับประกันท้องครับ ท้องพ่อพันธุ์ทับโตนำบ้านเด้อครับ บรามันแดงครับ งัวท้องที่สองครับ ครับ ท้องสองเด้อครับ ได้เครื่องดำเครื่องบดแดงเข้มเม็ดบักขามครับ นี่บรามันหูจิ้นครับ ของแท้ครับ เบิ่งเลยครับ ความสูง 140 บวกลบครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ กกหางลาม ขัวหางยาวดี เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลัง รับประกันขาทกขาถอนครับ เดือนหนึ่งครับ เปิดราคาไว้ 20,900 เด้อครับพี่น้อง ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนี่ เด็กงัวท้อง คอขาดำ เล็บดำ เล็บดีเลยครับ กีบเท้ากีบหยังดี ทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยครับ นี่ครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง แห้งคักแห้งแน่ เพราะมีหญ้าพอเส้นนี่ครับ นี่ ผมมาได้งัวนำหมู่สารคามครับ ฝนบ่มีเด้ เบิ่งแหน่แห้งคัก แต่แล้วตอนสาดว่า มันกินเฟียงแห้งครับพี่น้อง งัวก็เด้อ ผู้ใดมักงัวท้องเด้อครับ รับประกัน นี่สดๆ ครับ ท้องสองครับ ท้องลูกตัวที่สองครับ กินเฟียงหิวครับ ในเครื่องดำเครื่องบดเบิดแดงเข้มเม็ดบักขาม 20,900 ครับ ด่วนๆ เลยครับ นี่ผมว่าน่าเลี้ยงน่าเก็บเลย มันเป็นบรามันหูจิ้นเลยครับ นี่ ของแท้เลย เลี้ยงง่ายกินง่าย เบิ่งโลดครับ เลี้ยงแห้งๆ มันก็กินแหละครับ มันบ่มีแนวกินเนาะครับ เบิ่งเรื่องน้ำแต้มรางย้อนดีนะครับ ย้อนโอนต้นดีดีครับ เบิ่งเลยครับ ครับ เห็นลำใหญ่ลำยาวดี 140 บวกลบครับ บ่แม่นแม่นน้อยๆ ครับ กลางไปหาใหญ่ครับพี่น้อง นั่นแหละ เบิ่งเลยครับ ครับ หน้าดี หน้างาม หน้าหล่อครับพี่น้อง นั่นแหละ ด่วนๆ เลย ผมปล่อยคลิปมื้ออื่นเช้าเด้อครับ ตี 5 ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนครับ น่าเลี้ยงน่าเก็บเลยครับ ลูกมันตัวก่อนขายไปก็งามครับ ให้ลูกงามครับ ลูกผู้ ตัวต่อไปก็สิเป็นตัวแม่ล่ะครับพี่น้อง มันก็สิเว้นกันอยู่ พุ่น เครื่องดำเปื้อๆ ครับพี่น้อง กกหาง ขัวหางลามนี่ดี เป็นเมียกออกเป็นน้ำเผิงแล้วนะครับ เป็นเหลือง น้ำเมียกเหลืองหางห้างเผิงครับ เม็ดสีดีครับ แดงเข้มทั้งสองฝั่งสองด้านเลยนะครับ บ่มีแป้วบ่มีด่างเลยครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง นั่นล่ะ 20,900 ครับ ผู้ใดสนใจงัวท้อง งัวท้องอาทิตย์ก่อนเนี่ยผมลงไปก็โทรหาหลายๆ ครับ ว่าท่านครับ นี่ผมว่าตัวนี้ก็บ่ผิดหวังครับ เพราะมันได้สด ท้องสองครับ เบิ่งดีครับ เต้านมดีดีเด้อครับ ส่ำกันนับเด้อครับ นมตีบ่มีติ่งครับ รับประกันท้องเด้อครับ กันว่าท้องคือท้อง เฮารับประกันกันครับ คันบ่ท้องบ่เอาเงินครับ นั่นล่ะ คืนเงินคืนงัวครับ สบายสบายครับ คือกันเฮาว่ารับประกันคือรับประกันครับ นั่นล่ะ ท้องคือท้อง กันว่าบ่ท้องคือบ่ท้องครับ นั่นล่ะ บางคนมาถามมาอีก มันท้องอีหลีบ่ เอ้า คันบ่ท้องอีหลีเราสิบ่ขายดอกครับ ราคานี่ครับ ครับ คือเฮารับประกันกันอยู่แล้วครับ มันสิเว้าลอยๆ เลยครับ นั่นล่ะ ให้พี่น้องสำบายใจโลดครับ กันว่าท้องคือท้องครับ ว่าท้องว่างก็คือว่างครับ นั่นล่ะ นี่ครับ พ่อพันธุ์บรามันแดงนะครับ พ่อพันธุ์ทับเทื่อละ 1,500 เทื่อละพันพุ้นล่ะครับ นำบ้านเฮาครับ ถือว่าให้ลูกดีครับ บรามันเลือดร้อยครับ แหม กินเฟียงเลยครับพี่น้องเอ้ย แต่เหลือตนสัตว์วะ ผู้ใดมีหญ้าหลายๆ เฟียงหลายๆ โอ้ หญ้าหลายๆ คิดว่าพี่น้องทางชัยภูมิไปส่งมื้อนั้น แถวภูเขียว แถวเกษตรสมบูรณ์ โอ้ย หญ้าขนไหมครับ อ่อนซ้อน หญ้าท่วมปากครับ ไปอยู่ทางนั้นซ้ำถืกเลขแหละผมว่า เพราะหญ้าเขาเจ้าหลาย หญ้าดีครับ นำข้างทาง บ่ได้ปลูกยาก หญ้าแห้งครับ ไปอยู่คราวเดียวมันเป็นตัวใหม่แล้ว เอางัวจ่อยๆ ไป หิวโหยไปจังซี่ล่ะ บ่มีหญ้าพอสนว่า แห้งแล้งคักว่านี่ เขาตกทางนี้นะ ของบ่ตกอะ พัดผ่านเลยครับ เอาพี่น้อง ตัดสินใจพิจารณาเบิ่งก่อนตัดสินใจครับ ผมว่าน่าเลี้ยงน่าเก็บไปลุ้นกินน้องครับ อีก 3 เดือนครับพี่น้อง นั่นละ พุ้นละมันก็สิคลอดประมาณเดือนใดล่ะ มิถุนากรกฎาพุ้นละ อยู่ว่างกันละ สิงหาพุ้นละ เพราะนี่มัน 6 เดือนแล้วครับ เข้าพรรษา ครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่รับชมคลิปช่องยูทูบสุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำเนี่ยครับ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อครับ ครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม